วันนี้เรามาส่งเป็ดที่บ้านดอนก่อนะครับตำบลหนองแก้วนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่นะครับคอกเล้าสวยงามอลังการมากเลยนะพี่น้อง FC ดูนะครับนี่นะ ทำคอกทำเล้าหมดเยอะแน่นอนนะครับนี่นะสวยงามมากเลยครับตาข่ายก็สูงสวยงามเลยนะครับ กันหมาสองชั้นเลยนะครับ ด้านนอกล้อมรอบด้วยกำแพงนะครับ กำแพงนะครับ พี่อันนี้บ้านหยัง
บ้านดอนก้อจ้า
บ้านดอนกอตำบล
บ้านก้อตำบลหนองแก้ว
หนองแก้วอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาจ้า
เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาอีเนาะ นี่นะครับพี่ดูเป็ดแล้วเนาะ
จ้าเกษตรกร
นี่นะครับ
รายใหม่
เกษตรกรมือใหม่นะครับนี่นะถ่ายให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ดูนะครับใครที่อยู่ตามละแวกบ้านดอนกอตำบลหนองแก้วนะครับตำบลแคนใหญ่นะครับติดกันเลยนะครับนี่นะ ฝากเป็ดไข่ที่นี่ไว้ด้วยใครอยากกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆนะเดี๋ยวยังไงโทรหาพี่เขาได้เลยเพราะว่า ติดถนนสายหลักเลยนะครับเลี้ยวจากบ้านหนองบอนเข้ามาไม่ไกลมากนะครับประมาณ1 กิโลนะครับเลยวัดมาเห็นเลยนะครับ พี่ขอเบอร์หน่อย
บอก
065
065
2730
2730
717
717นี่นะครับใครที่อยู่ตามละแวกนี้นะครับอยากจะกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆนะครับก็โทรหาพี่เขาได้เลยเนาะหรือจะเป็นพวก แม่ค้าที่นั่งตามระดับตลาดนัดหรือแม่ค้าร้านส่งอย่างนี้ครับลองโทรเข้ามาพูดคุยเรื่องราคาเรื่องไข่กับพี่เขาดูนะครับอีกสักระยะไข่เลยเพราะเป็ดเต็มวัยเป็ดสาวค่อนข้างเต็มวัยมากนะครับชุดนี้นี่นะครับเราลดน้ำมาเปียกมากเพราะว่ามันร้อนนะครับกำลังใส่ขนเดี๋ยวก็แห้งนะครับ ดูดีอยู่เนาะพี่เนาะ ดูดีไหมเป็ด
เดี๋ยว เป็
พอได้อยู่เนาะ
ดสวยเป็ด
เนาะมันก็พอได้อยู่เนาะพี่เนาะไม่ขี้เหร่เนาะ
ใช่ครับ ครับ
พอได้มันก็ต้องมีตัวสวยตัวขี้เหร่มาปนกันไปนะ นี่ก็ให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรดูนะครับเรา ยังยืนอยู่ห่างๆหน่อยเพราะว่าอยากให้เขาผึ่งแดดแล้วก็ไซขนพอไซขนเสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาให้อาหารเลยนะครับ วันนี้เราส่ง6 ล้อช่วงเช้าอันนี้เที่ยงเที่ยงเลยนะครับเราส่ง รถกระบะ
เตี้ยง แต่เตี้ยงเตี้ยงเลยนะ
ติดต่อยากไหมติดต่อยากไหม
ไม่
ติดต่อไม่ยาก
ยากไม่
ไม่
ติดต่อไม่
ยากไม่ยาก
ยากใช่ไหม
ยากติดต่อ
ไม่ยากให้แต่
แต่สายแรกนะเจ้าของเป็ดจับก่อนนะ
อันนี้จมเหรอนี่เลย
สายแรกอะหลับอยู่สายแรกหลับต้องสายที่สองถึงจะติด
โทรครั้งแรกนี่คือไม่รับแน่นอนใช่ไหมพี่ต้องครั้งที่สองที่สามเลยจะรับนะครับก็ยังไงก็เข้าใจกันด้วยนะครับว่าเราทำงานจริงเนาะพี่ก็เห็นแล้วเนาะเห็นผมทำงานอยู่ใช่ไหม
เห็น
ทำจริงใช่ไหม นี่แหละก็คือ อยากให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามเราอยู่ได้ดูได้รู้นะครับว่าเราทำงานจริงนะครับถึง จะรับช้าจะคุยกับท่านช้า แต่ก็ส่งเนาะรับแล้วก็ส่งจริงอะไรจริงเนาะ
ก็รับ ก็ส่ง รับ แล้วก็ส่ง
เรื่องเงินเรื่องทองผมไม่ได้คุยกับพี่สักสลึงเลยเนาะมาคุยกันหน้างานอย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ เราจะบอกให้ทุกท่านเราเป็นมาตรฐานเดียวกันนะรับช้าอะไรช้าจริงแต่เรื่องเงินเรื่องทองเราไม่ได้ เก็บมาจำเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้าไม่ได้เก็บมัดจำจ้า
คือเรื่องมัดจำเรื่องเงินล่วงหน้านี่คือไม่ได้คุยกันเลย
ครับครับ
เนาะนี่นะครับให้ทุกท่านได้ดูได้ฟังว่า ถึงรับช้าแต่เราทำงานอยู่นะครับไม่ใช่แล้วว่าเราไม่อยากรับ ใครจะไม่อยากรับไม่อยากคุยล่ะฮะโทรมาจะเอาเงินให้เราอ่ะเนาะพี่เนาะ <laughs> นี่นะครับแต่เดือนนี้ก็ถือว่าทะลุเป้าตั้งแต่วันนี้วันที่1นะครับทะลุเป้าไปแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้อง ชาวเป็ดไข่ชาวเป็ดเนื้อนะครับแล้วก็ลูกเป็ดนะครับเดือนนี้ทะลุเป้าตั้งแต่วันที่1เลยจบเลยนะครับเดือนนี้นะขอบพระคุณจริงๆนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ฝากอีกหนึ่งตัวเลือกไว้เลยนะครับใครที่สนใจอยากจะมีอาชีพรายวันมีรายได้ทุกวันนะครับ นี่นะครับสำหรับพี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรนะครับทุกท่านเลยที่อยากจะมีรายได้รายวันรายได้ทุกวันนะครับเราฝากเป็ดไข่ไว้อีกหนึ่งตัวนะครับให้กินให้อิ่มนะไม่เข้ากินให้อิ่มกินให้เหลือคารางนิดนึงนะครับเช้ามาท่านจะได้เก็บไข่แน่นอนนะครับเก็บไข่ รับรองว่าได้ตังค์เลยนะครับยังไงก็ได้ตังค์อยู่แล้วเพราะเป็นอาหารโปรตีนที่ราคาถูกนะครับใครๆก็กินได้พี่ อาหารโปรตีนราคาถูกใครๆก็กินได้ครับผมนี่นะพอราคาถูกแล้วแผงหนึ่งกินได้เป็นอาทิตย์นะครับบางบ้านกินได้เป็นเดือนนะครับฝากเป็ดไข่ไว้หนึ่งตัวนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะมีรายได้รายวันรายได้ทุกวันเนาะสนใจเป็ดสาวก็โทรมา 0872282121 นะครับนี่นะคอกเราของพี่เขาสวยงามมากเลยนะครับ ใครที่อยู่แถวบ้าน ดอนกอตำบลหนองแก้วนะครับหรืออยู่ติดกับตำบลแคนใหญ่นะครับมาที่นี่ได้เลยรับรองว่าอีกไม่กี่วันได้ผลผลิตแน่นอนนะครับคอกเล้านี่สวยงามมากนะครับข้างในสวยงามมากเลยนะครับหมดไปกี่บาทพี่
มันไม้เก่ามันเอาวัตถุเดิมมาทำ
มัน เสียแค่ค่าช่าง ไอ้นี่มันเป็น
เสียค่าช่าง15,000จ้างช่างมา15,000นอกนั้นมันวัตถุได้
ปาด ค่าสร้าง15,000เลย
พูดอันเห็นนั้นพูดนั้นน้ำเห็นนั้นน้ำเห็นนั้นน้ำ
อ๋อ คือล้อมพุ่นน้ำล้อมตะไคร้พุ่นน้ำ
ลอมตะไคร้ก็เบียดศาลากลางน้ำ
อ๋อศาลานี่น้ำ
นู่นครับ
แมน
อ๋อครับผมก็นึกว่าเป็นตัวเดียว นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้นะใครอยากได้เป็ดสาวก็โทรมา 0872282121 ใครอยู่แถวบ้านดอนกออยากกินไข่สดใหม่ๆโทรหาพี่เขาได้เลยพี่เขาเบอร์อีกรอบนะ
056
056
056 2อะไรวะ2730717
2730717เนาะพี่เนาะนี่นะครับโอเคนะใครที่อยู่ตามละแวกนี้ฝากที่นี่ไว้ด้วยไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ